สวัสดีครับพบกับผมบ่าววัลย์นกต่อป่าภูเขาครับผม คลิปนี้นะผมว่า บ่าววัลย์ก็จะได้ นำพาท่านผู้ชมนะครับผมไปเที่ยว งานแข่งต่อนกเขาใหญ่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีครั้งที่3นะครับผมครั้งที่3นะผมก็ นกคู่อ่างตัวต้นคลิปนะครับ นกคู่อ่างตัวต้นคลิปที่ให้ท่านผู้ชมชมนะผมก็จะได้หิ้วไปด้วยนะครับผมก็จะนำไปให้อาจารย์กันอเนกด้วยนะครับผมก็ ไม่รู้จักชื่อเล่นนะครับผมก็รู้จักแต่ชื่อนะครับก็ ทักทายกันทางแอปสีฟ้านะครับผม ก็ก่อนที่จะ นำพาท่านผู้ชมนะครับผมไปเที่ยวงานแข่งนะผมก็ ขออนุญาตนะครับผมนำเสนอนะครับผม อันนี้ที่ บวันใช้ประจำนะครับผมใบนี้ยังไม่ออกเล่นทางช่อง YouTube นะผมก็เป็นพะเนียด2ชานนะครับ พะเนียด2ชาน อกไม้ ประดู่นะครับผมอกไม้ประดู่2ชานนะครับใบนี้นะผมติดหอยให้เรียบร้อยประมาณนี้ถ้าเกิดว่า FC อยากได้นะอยากใช้นะครับผมก็ อยู่ที่ 2,500 รวมส่งทั่วไทยนะครับผมสำหรับ2ชานนะครับผม ใบนี้นะครับผมใช้งาน ประจำนะผมที่ลงคลิปประจำแล้วใบนี้นะครับผม จะเป็นคอนบนนะครับคอนบนนะครับ เอ็นหลังนิดๆนะครับผม คอนบน เบาๆครับผม ก็ ลักษณะลูกก็จะกว้างนะครับผมแล้วก็บีบขึ้นบนนะครับ เป็นดอกบัวเอ็นหลังนะครับ ปกไม้ ประดู่นะครับผมที่มีอยู่ตอนนี้นะผมจะ 1,800 รวมส่งทั่วไทยนะครับผมก็ ติดหอยให้แบบนี้เลยนะครับผมติดหอยให้แบบนี้เหมือนกันนะครับผม ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมก็จะนำพาท่านผู้ชมนะผมตัดภาพไปเจอกันที่งานแข่งจังหวัดชลบุรีนะครับผมอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีงานแข่งต่อนกเขาใหญ่ครั้งที่3ครับผม
ถ่ายนะครับ ถ่ายวิดีโอถ่ายกระบัตรนะครับบอกว่า
ดีวันนี้
ไม่เอาบท
สวัสดีครับ
พาอาจารย์ป๊อปมาเที่ยวทะเลครับวันนี้
เมืองการลุยครับ
นี่ครับ
ครับสวัสดีครับ
เรานั่งหลังวันนี้
ใช่
ผู้ใหญ่นะนำทีมโดยผู้ใหญ่กับพี่ป๊อปนะครับผมแล้วก็นานๆเลยนุ่น
ภาษา
พลขับครับผมพลขับ
นูขนาด
พลขับครับพลขับ
พลขับ
มาเหอะ
หลายคันพอสมควรครับผมรวมเท่าไหร่นะพี่ผมก็ลืม
60 กว่า
ได้เนาะ สนุกครับวันนี้
พี่ตอนนี้เท่าไหร่แล้วพี่ ตอนนี้กี่คนละ
กี่ต่อครับ
70 คน
ไม้แรกเจ้ากอมครับยังเดินวนๆอยู่ ผมนั่งหลบใต้ภูมิอย่างนี้นะครับ มาแล้วครับนกป่า หมายแรกก็ไม่ขยับครับผมนกป่า สวยครับผมหมาย สวยงามเลยนะครับแต่ผมลืมขากล้องนะครับผม ขึ้นอีกสักไม้ก่อนค่อยเดินกลับไปนะครับ ขึ้นอีกสักไม้ก่อนค่อยเดินกลับไปหาขากล้องครับผม ว่าจะขึ้นต้นนี้ครับผม ขึ้นนกเรียบร้อยครับผม ขาตั้งกล้องลืมอยู่ ที่ขึ้นนกนะครับ งานเข้าเลย จะหายหรือเปล่าก็ไม่รู้เลย ต้องเฝ้านกครับผมไม่ได้ย้อนกลับไปนะครับ ขึ้นเจ้าก้อมนะครับผม ไม่มีนกสู้ครับผม เป็นตีออกไปแล้ว เสียจังหวะครับ ว่าจะแอบขึ้นมาจิ้ม มันเป็น ป่าหนามเยอะ คืนนกยังไม่เสร็จไอ้ก้อมเอา จะรีบออกก็รีบออกมาติดน้ำครับนกป่ามาเห็น แบบนี้ต้องรอนาน เอาซะเหนื่อยครับผม ผมก็ตามขึ้นมายอดเขานะครับพอยอดเขาขึ้นมานกเขามาร่วม สุดท้ายแล้วก็ออกอีกครับผม เหมือนนก อายุยังไม่ดีนะผมเสียงยังไม่เต็มนะครับ ตอนนี้ก็จะกอมขันโยนแล้วจะได้ย้ายครับผม ต้นหนามนะครับผม ทางที่ผมลุยมา เรียบร้อยดีครับ มาอีกแล้วปีนี้ สนามวิบากครับ เอะใจตั้งแต่ทางเดินเข้าแล้วครับผม นกเงียบหมดเลย เสียเวลาครับผมตอนนี้9 โมงกว่าจะ10 โมง ครับ ดูทางที่ผมมานะครับผม หญ้าหนามล้วนๆ ย้ายครับผมย้าย ตะวันสายดูครับผมหุบนี้ รถมอเตอร์ไซค์ขับทางนู้นนะครับผมเงียบแล้ว นี่ครับโซนที่มาต่อนะครับ ผมปีนขึ้นลูกนี้ ที่นกเข้ามาคูนะผมไม่ติดนะครับเหมือนเป็นนกเด็กใจยังไม่เต็มร้อยนะครับ ไม่รู้จะย้ายไปไหนครับผมตอนนี้ เดินย้อนกลับก็คือโซนที่เพื่อนๆต่อกันมาแล้ว ทำท่าจะแห้วแล้วผม เดินมาเจอนี่ก็เป็นทางรถ ซิ่งนะครับรถวิบากซ้อม คิดถึงตอนเดินทางไกลเลยเนี่ยไปทางนี้ได้ ทางนี้ห้ามไปนะครับ นี่ คิดถึงตอนเดินทางไกลเลย9 โมงกว่าจะ10 โมงครับผมยังแห้วอยู่ครับ ซ้อมวิบากครับ ว่านกเขาฝั่งนู้นได้ยินเสียงแต่ว่ามีรถ มาขี่ นกเรียกตรงนี้ครับ ขึ้นนี่เด้อ กินอาหารอยู่ครับผม กินอาหารอยู่ โอเคครับตั้งกล้องไว้ครับผม ตอนนี้ก็ 11 โมงนะครับผมบ่าววันก็มีนกเข้ามารบ2ไม้นะครับ มีรบเข้ามารบ2ไม้นะครับ ไม่ติดนะครับผม ก็นั่งขาตายนะครับ ก็เลยว่าตัดสินใจเดี๋ยวเอานกลงนะครับ ก็ทราบข่าวนะครับผมอาจารย์ป๊อปได้2แล้วนะครับ อาจารย์ป๊อปได้2แต้มแล้ว แล้วก็เห็น กลุ่มผู้จัดนะผมถามหา ทีมเมืองกาญจน์นะครับผมไม่เห็นรถ ทีมเมืองกาญจน์ไปที่ไหนประมาณนั้นนะครับผม ย้ายรถนะครับผมเข้าร่มเพราะว่าพามาส่งแล้ว ก็มีนกอยู่หลังรถนะครับผมก็มีนก ต่อบวันนะครับนำเข้าจากผู้ใหญ่นะผมเอามาให้ด้วยอยู่หลังรถนะครับหลังกระบะมันแดดร้อนนะครับผม ก็ย้ายไปจอดอยู่คนละฝั่งที่มาส่งนะครับ ก็เดี๋ยว ก็เดินหาตัวสู้อีกนะครับผมตอนนี้ก็ 11 โมงก็ยังเหลือเวลาอยู่นะครับผม 2-3 ชั่วโมงนะครับ ครับผมโซนที่มาไม้สุดท้ายครับผม ก็จะไปนั่งหลบอยู่ร่มด้านล่างนะครับผม เอากำลังคิดว่าจะขันให้หรือเปล่า ไปแล้วครับรีบแล้ว ให้ไปแล้วครับลุ้นให้ผมมองไม่เห็น
ไม่เข้า
สูงสุดยอดเลย เงียบ คูแล้วเขาคูแล้วแหละ ดูคนลุ้นครับ
มองไม่เห็น
เดี๋ยวต้องดูนก ตอนแรกผมว่าจะไป นั่งพุ่มที่พี่ใส่ น่าจะรู้เงียบอีกแล้ว อ๋อ ต้นเดียวหรือเปล่านกป่าคูดิ
อยู่ใกล้ๆกันนั้นเนี่ย ลุ้นไปเลยชั่วโมงกว่าเดี๋ยวก็แปะ
<laughs> ครับขอบคุณครับ
ครับผม
ขอให้แปะ
เดี๋ยวไปลองทางอื่น นกน้อยนะ
ครับ ได้ลุ้นครับผม เวลาน้อยแล้วผมไม่ได้หยิบขากล้องมาเลยรีบขึ้นนก คูแล้วก็เงียบ วิบากจะมาแข่งกันตรงนี้เด้อ ได้ยินเสียงแล้วนี่ คูอีกแล้ว ไม่สบายใจเลย ได้ยินเสียงวิบากไหม โอ้อย่าเลี้ยวเข้ามานะ นะ โอ้ เหมือนเลี้ยวเข้ามาครับ โอ้โหนกคูด้วย โอ้ มาแล้วครับมาแล้วเชียว นกเข้าคูกันแล้ว อ้อมหลังผมไปครับ นกก็เงียบแล้วครับออกไปแล้ว โอ้โห เสียดายครับผม ผมก็ว่าอยู่ทำไมนกบินออกนะครับ ทุกปีครับผม ก็ไม่เป็นไรนะครับ เรามา เราไม่รู้ เบิร์นด้วยนี่ไง เบิร์นใส่ด้วยผมก็ว่าอยู่เฮ้ยทำไมนกป่าบินออกมา นี่ หมดเวลาครับผม นกเข้าคูกัน รถมานกออกนะครับนกเข้าคูบัวมาจบข่าวครับผม เรียบร้อยดี เพื่อนก๊อฟถ่ายส่งมาอยู่ฝูงนี้ฝูงเดียวกัน เต็มคาราเบลไปแล้วครับ นี่ครับผม โน่นครับผมเต็มคาราเบล วันไม่หมานครับผม โอ้โห ครับวันที่จะไม่หมานนะครับ อุปสรรคล้วนๆก็มาถึง จุดรวมพลนะครับผู้ใหญ่ยังไงมั่งวันนี้
ครับ วันนี้ติดหนึ่งตัวครับ
ลมแรงไปหน่อย
ลมแรงแล้วก็นกป่าไม่ค่อยเยอะครับ นกป่ามันร้อนด้วยอากาศร้อนด้วย
มาไกลก็ไม่ผิดหวังเหมือนเดิมทีมกาญจนบุรีนะครับผม ทีมปาสูงกาญจนบุรีพี่ป๊อปก็ กดไป2นกต่อพี่ สอร่ำรวยครับ เจ้าสอร่ำรวยนะครับผม ก็ไม่ทำไม่ผิดหวังแต่ก็ กังวลเรื่องจุดนะเนาะ ครับเพราะมันนกป่า ครับนกป่าแล้ว หมูไม่เคยพาออกสังคมอะเข้าป่าอย่างเดียว ครับผมไม่เป็นไรวันนี้เรามาไกลแล้วก็มีแต้มกลับนะครับผม พอวันนี้ก็ แห้วนะครับ เป็นยังไงบ้างวันนี้
วันนี้กินแห้วครับผม วันนี้กินแห้ว
เหมือนกันครับเหมือนกันภรรยาด้วยเนาะ
เหมือนกันครับเจ้าแตกคนนี้ต่อก็แห้ว
กะว่าจะ เอาภรรยามาหมานหน่อย แห้วขายดี คุณครูครับผมคุณครูต่อนก
สวัสดีครับผม
นี่
แหวคือกันล่ะครับ
มีนกเขาร่วมไหมเขาสู้ไหม
บอครับบอได้เขารวมเลยครับมีแต่ขันตกดหนี้เลย ครับ8 ไม้ครับจนต้องถอขัน
ก็ ดีไม่ทำให้เราเสียเวลา
<laughs>
<laughs> ย้ายต้นย้ายต้น
คิดรถเล่นครับวันนี้ <laughs> พ่อในมวลครับพ่อในมวล
<laughs> ครับ รวมสนุก รวมสนุกครับผม
ครับผม
ดีครับ
สวัสดีครับ
แฮวเหมือนกัน ครับมาจากพระรามสองเหมือนกัน
บ่ต้องเว้าครับ บ่มีคำบรรยาย
<laughs> ครับผมก็ประสบการณ์นะมาหาประสบการณ์
มือใหม่ครับมือใหม่ครับประสบการณ์ครับ
ครับ มาจากเชียงคาน โอ้มาไกลนะ <laughs> มาเอาแห้วไก่ไก่ <laughs> ตามจิ้มแต่นกต่อกันทั้งวันนะครับจนหมดเวลา <laughs> บรรยากาศดี รวมพลคนหมาน กี่แต้มครับ
0 แต้มครับ วันนี้แห้ว
<laughs> ครับผมมาด้วยกันครับผม ครับผมก็มาจากกาญจนบุรีนะครับผมก็มีพี่ป๊อปกับผู้ใหญ่จัดให้นะครับผม
กติกานะครับ ตอนนี้มี อาจารย์ที่ได้2 แต้ม5 คนนะครับ
นี
5 ถ้วย5ถ้วยพอดีนะครับ
่ สอร่ำรวยสอร่ำรวยจัดให้
จะจับฉลากนะครับ อาจารย์ท่านใดที่ได้เลข 5ก็คือได้ที่5ไปเลยนะครับส่วน
จับฉลากดีเลย สวย
อาจารย์
ถ้าจดครูนี่ร้อง
1
ใช่ไหมพี่ สวยเลยเมื่อกี้กำลังคิดหนักเลยจดครูสู้ไม่ไหว
เบอร์ 2 เบอร์3 จดคู่กับ
เป็นป่าร้อยนะครับผมเจ้าสอร่ำรวย
คนที่4ครับ
โอเคจับฉลากยิ้มเลยจับฉลากยิ้มเลย
เนี่ยเป็นความหวังของหมู่บ้านนะเฮียนะ
เอาความหวังของหมู่บ้าน
เดี๋ยวเป็นการสาธิตการจดครูไปในตัว
โอ้เล่นของเล่นของ เล่นของด้วย
นี่เล่นอมเลยอ่ะหลวงพ่อบอกว่ากูไม่ช่วยแล้ว
ใช่เล่น สอร่ำรวยจัดแล้วครับผม
จับฉลากชนะครับ เฮีย
เชิญครับอาจารย์ท่านใดที่ได้2
สวย
แต้มครับ
อาจารย์มือแม่นนะเฮียอาจารย์
เชิญครับ
ครับ ชมหน้าชมหน้าครับอาจารย์
สองแต้มเลยคน
ครับผมสองแต้มนะ
สองแต้ม
สองแต้มนะครับ กี่คน
5 คนครับผม
สองแต้มมากี่คนนะครับ
มาครับสองแต้มมา
อาจารย์มือแม่นนะพี่
สองแต้มชน5ท่านนะครับผม อาจารย์จากไหนครับ
ชลบุรีครับ
ครับผมกดไป2แต้มอาจารย์ครับ
ชลบุรี
ชลบุรีนะครับผม จับฉลากครับผม
อาจารย์ท่านใดที่ได้เลข5ก็คือได้ที่5ไปเลยครับ
รางวัลที่5ก่อนครับผม
พี่ป๊อปเอา5เดี๋ยวพี่ได้เยอะนะ
ใครครับผมนี่ครับ
1ชิงกับ2 3ชิงกับ4
พี่ป๊อปกล่าวว่าจะเอา5ครับผมได้เยอะ
เอาหมดแล้วล่ะ
เหลือหนึ่งไว้พอดี
ครับเปิด
สี่จริงๆครับเปิดสองจุดคู่ได้ที่สองอันนี้อะไรครับเนี่ยหนึ่งนะครับ
หนึ่งมาจดคู่กับ2ครับ
สี่
อาจารย์
อ๋อจดครูอ๋อจับฉลากจดครูอ๋อนึกว่าจับฉลากระดับ
หนึ่งจดคู่กับสอง
ป๊อปร้องเลยทีนี้จดครู
จับคู่จับคู่
ก็จดครูก็ขยับบอกไกลหน่อยไงมันเป็นลูกป่านะ
โอ้จดคู่กันหมดนี่แหละ3กับ4
อาจารย์ก็ได้ที่5นะครับ
คลิปนี้นะครับผมก็ประวัติเองก็แห้วนะครับผมก็ นำเสนอนะครับผม นำเสนอการแข่งขัน ของ งานทีมจัดชลบุรีนะครับผมตอนนี้ก็ แต้มชนครับผมจดคู่นะครับก็ประมาณก็จะเก็บบรรยากาศมาฝาก FC นะครับกำลังสนุกนะครับผมด้านหลังครับ พี่ป๊อปยกลงขาวก่อนก็ได้นะ เขาค่อนข้างจะไอ้นี่ครับ เขาค่อนข้างจะกลัวคนครับดูเขาก็ลึกลักครับกลัว
นี่ครับ
ว่าไอ้สอเป็นป่าร้อยครับผม ป่าร้อยครับ
ชิงที่3ครับ
เราเองก็รู้กันอยู่ครับผมก็รู้อยู่
ไม่ต้องระวัง
อ่ะ
ได้คู่ชิงครับได้คู่ชิงนะครับหนึ่งพร้อมนะครับ
เฮ้ยสอจะบอกมันไปเดี๋ยวมันพุ่งเลยนะบอกมันไปมันพุ่งเลยนะ
หนึ่งสอง
เอา
ไปแล้วฟังแล้วไปแล้ว
ทั้งคู่ทั้งคู่ทั้งคู่
ยิ้มดิลูกยิ้มยิ้ม
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
เอาลูกเอาเอาลูกแก้วเลย
ทีมลูกทีมทีมลูกทีม
แก้ว
ป่าร้อยครับผม
มีลุ้น
ต่างคนต่างคน
ป่าร้อยนะอาจารย์ เขาบอก
เอา
โอ้ยสอร่ำรวยครับผมสอร่ำรวย รอดตายป่าร้อยครับผมชื่อป่าร้อยรอดตายหน่อย โอ้ยสอจำได้ครับผม โอ้ได้ถ้วยกับค่ายครับผม ดีใจมากครับผมโอ้ได้ถ้วยกับค่าย มาไกลครับขอหน่อยตาจะไล่ตาจะไล่ 2แต้มชน5ต่อนะครับผม ก็ จดคู่ชิงนะครับผมอาจารย์ท่านได้ที่1ครับผมทีมงานครับผมถือเสื้อ
ครับผม
มากี่ท่านครับ
3ครับผม
อ๋อมาเชียร์เอามาคนละต่อใช่ไหม
ครับผม
เอามาคนละต่อนะผม ครับอาจารย์ติดเบอร์ก่อนนะครับผมเมื่อกี้ไปจด แข่งอีกหนึ่งรายการ จดครู เดี๋ยวสัมภาษณ์อาจารย์หน่อยครับนกต่อยังไงครับผมตัวนี้เป็นลูกผสมหรือ
ลูกผสมครับ
อ๋อลูกผสม
ครับ
สายเพาะเองนี่นะครับ
ครับผม
อ๋อครับผม ขอชื่อหน่อยอาจารย์
เจ้าไหมไทยครับผม
ขอเจ้าไหมไทย
ครับผม
จากทีมงานอะไรนะครับ
สายปลาปูนครับผมสายปลาปูนชลบุรี
ยอดครับผม ครับ ที่สองครับผมที่สอง ทีมงานไหนครับอาจารย์
ทีมงานนกเขาใหญ่บางพระครับ
นกเขาใหญ่บางพระก็2แต้มชนกัน5ต่อ จดคู่ชิง
คู่ชิงที่สองครับผม จดคู่ชิงที่สองครับผม
ได้ที่สอง
ได้ที่สองครับผม
เสียงเชียร์นะครับด้านหลังนะครับผม
หมายเลขครับหมายเลข
ยอดครับอาจารย์ ครับผม ครับผม
ครับผมดีใจกับพี่ชายนะครับ ส.ร่ำรวยได้ที่3แล้วพี่เนาะครับผมครับสุดยอดมากครับสุดยอดมาก
พูดง่ายๆว่า2แต้มชนกัน5ท่านแล้วจดครู
ใช่
ครับ
ติด1ใน3
แต่พูดตามเนื้อผ้าก็เรามันป่าร้อยดิ
ใช่ เราเสียเปรียบอยู่2กิ๊กนะครับ
ครับผมไม่ใช่ปัญหาครับผมวันนี้ได้ถ้วยกับค่ายด้วยดีใจสุดยอดแล้ว
ได้ถ้วยกับร่มมะขามครับ
ครับต่อไปเป็นรอบ8เดี๋ยวแต่หมานเด้อ
จังหวะนี้ก็ มือใครดีใครได้ครับผมจองดินดำ จับฉลากหางบัตรครับผม ไม่แห้วครับผมไม่แห้วหรอกเชื่อพระคุม ยังไง
หางบัตรนะครับหางบัตรจับแรกเลยนะครับผม
เขาก็ยังมามีพะเนียดเลย
มี พะเนียดแล้วก็มี สองโอเคครับผม ต่อไปรองชนะ
ได้ซองด้วยได้ซองด้วย ถ้วยใบนี้ก็โอ้โหกลับสู่กาญจนบุรีครับผม
ครับผม
ไม่แน่อาจจะไปอยู่กรุงเทพก็เป็นได้ เดินทางไกลครับผมได้ถ้วย
กลับบ้านเลย
กลับบ้านส.ร่ำรวยครับผม
ดีใจไหมครับวันนี้
ฟุกครับ
ฟุกถือว่าฟุกนะหมามืดครับหมามืดครับผมนี่นะฮะชมหน้าค่ายดังแห่งเมืองกาญนะเจ้าของเจ้าปีใหม่
นี่
เจ้าของขวัญนะครับ
โอ้ทีมงานเราไม่แห้วครับวันนี้
นี่ของติดมือกลับบ้านครับ
นี่แห้วที่ไหน หมาน เดินทางมาถึงท้ายรายการนะครับผมก็ทีมงานเรานะครับผมที่เห็นกันเป็นประจำทางช่อง YouTube นะครับผม
ครับก็ต้องขอบคุณทีมบางละมุงชลบุรีนะครับที่ว่าให้การต้อนรับเราเป็นอย่างดีครับทั้งเรื่องอาหารการกินและก็การจัดงานในครั้งนี้ครับแล้วก็เรื่องสถานที่อะไรก็ สนุกดีครับเพราะว่ามีพื้นที่ให้เราได้ต่ออะไรเงี้ยครับก็ต้องขอขอบคุณทาง ชลบุรี มากครับที่เป็นเจ้าภาพในการจัดงานครั้งนี้ครับ ถ้ามีโอกาสหน้าเราก็จะมาร่วมอีกนะครับ
สนุกครับผมแล้วก็ตอนนี้เราก็ทีมเราก็ได้เฉลยทั้งหมด3แล้วเนาะ
สาม
ครับผม3แล้วก็ที่สำคัญก็ ภูมิใจครับผม
ที่3ครับผม
ก็คลิปนี้ก็ได้อำลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับผมพบกับบ่าววัลย์นกต่อป่าภูเขาได้ใหม่ในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ